นะคะยายแซ่พี่แอนนาพี่ติ๊กสวัสดีค่ะคุณติ๊กพี่วุฒิชัยพี่อรวรรณสวัสดีค่ะ พี่ติ๊กเออพี่ขอบคุณมากเลยนะคะพี่ๆทุกท่านพี่ติ๊กพรสิตาก็สวัสดีค่ะคุณวุฒิชัยนะคะคุณวุฒิชัยยายคอน สวัสดีค่ะคุณลุงหนวดคุณลุงหนวด love love รักๆครับกับคุณกวางนะคะน้องกวางค่ะ คุณอาคมเครืออุ่นสวัสดีมีความสุขนะคะขอบคุณมากเลยนะคะพี่ๆทุกพลังบวกทุกกำลังใจเลยค่ะ ขอบคุณนะคะพี่ๆทุกท่านน่ารักจังหอม ขอบคุณนะคะพี่ๆน่ารักจังเลย พี่ติ๊กบอกพรสิตานะคะสวัสดีเพื่อน creator ที่น่ารักทุกท่านไงคะพี่จารุณีก่อนนะคะแป๊บหนึ่ง <laughs> ไม่ได้ คุณสมปองครับขอบคุณมากเลยนะคะพี่ๆทุกพลังบวกทุกกำลังใจเลยนะคะ <laughs> ขอโทษนะคะเมตา เฟซบุ๊ก ถ้าพูดอะไรผิดไปขอขอโทษด้วยนะคะ <laughs> พี่เอคิดถึงเหมือนกันค่ะพี่ชอทิพย์ก็บอกพี่เอนะคะว่าคิดถึงเหมือนกันนะคะคุณลุงหนวดสวัสดีทุกคนที่ยังไม่ได้สวัสดีนะคะพี่ชอทิพย์ใจหาสวัสดีค่ะเลยนะคะ ไม่ว่าเราจะทำอะไรก็แล้วแต่เราก็ ทำด้วยใจรักค่ะแล้วเราก็มุ่งมั่นนะคะทำตามสไตล์ขอตัวจ้าขอบคุณมากเลยนะคะเอ๊ะไม่ใช่นะคะอ่านผิดเปล่า <laughs> คุณวุฒิชัยสวัสดีค่ะพี่ดวนพี่อาป้านางก็สวัสดีคุณวุฒิชัยค่ะป้านางแฟนเพจคุณอรวรรณสวัสดีเช่นกันค่ะน้องวิษณุการตั้งค่า คุณอาคมเครืออุ่นสวัสดีครับผมสวัสดีครับคุณอาคมเครืออุ่นวันนี้ทานข้าวกับอะไรคะคุณอาคม คุณศรีลักษณ์สวัสดีค่ะคุณลุงหนวดคุณลุงหนวด love love รักๆครับกับคุณกวางนะคะน้องกวางค่ะ คุณอาคมเครืออุ่นสวัสดีมีความสุขนะคะสวัสดีนะคะคุณศรีลักษณ์ขอส่งกำลังใจให้ทุกท่านจ้าขอบคุณมากเลยนะคะกำลังใจของคุณศรีลักษณ์ค่ะคุณพังเลยคุณลุงหนวดวงศ์สวรรณสวัสดีคุณศรีลักษณ์ครับ love love ครับคุณลุงหนวดก็สวัสดีคุณศรีลักษณ์แบบพี่ๆน่ารักจังเลยคุณยายกินแซบหลานกินซะพี่อรวรรณพี่อรวรรณสวัสดีนะคะพี่อรวรรณค่ะขอบคุณนะคะพี่นานะคะแม่อ้อยแม่อ้อยบ้านนานะคะสวัสดีจ้าลุงกับป้าทำสวนปาล์มแม่อ้อยบ้านนาก็สวัสดีจ้าลุงกับป้าทำสวนปาล์มขอบคุณมากเลยนะคะสุวรรณ คุณสุชาดาสวัสดีจ้าพี่ติ๊กก็สวัสดีนะคะคุณอาคมน้องวิษณุการสวัสดีค่ะสวัสดีครับคุณลุงหนวดสวัสดีครับคุณลุงหนวดคนหล่อนี่แหละค่ะคนหล่อทักทายกันนะคะ <laughs> กาแฟอร่อยอร่อยยามเช้าค่ะทุกทุกท่านมากเลยค่ะขอบคุณทุกพลังบวกทุกกำลังใจเลยนะคะ วันนี้จะก็เปิดบ้านช้านิดนึงค่ะพี่ๆ <laughs> ทุกอย่างมีอุปสรรคไม่เป็นไรนะคะ คุณนะคะพี่มอนกินไหมครับจะสั่งไว้รอคนละถ้วยได้เลยค่ะนานะคะแม่อ้อยแม่อ้อยบ้านนานะคะสวัสดีจ้าลุงกับป้าทำสวนปาล์มแม่อ้อยบ้านนาก็สวัสดีจ้าลุงกับป้าทำสวนปาล์มขอบคุณมากเลยนะคะ <laughs> พี่อรวรรณก็ทักทายนะคะทุกคนในห้องค่ะพี่อรวรรณก็สวัสดีนะคะคุณยายคอนค่ะพี่อรวรรณก็สวัสดีคุณยายคอนนะคะ <laughs> พี่ นงรักเจริญสุขสวัสดีค่ะพี่นงรักส่งกำลังใจน้องเจิดค่ะขอบคุณมากป้านางแฟนเพจทักทายนะคะคุณช่อทิพย์ใจหานค่ะพี่อุดมสวัสดีคุณช่อทิพย์ครับพี่ช่อทิพย์ใจหานสวัสดีค่ะป้านางแฟนเพจเลยนะคะพี่นงรักพี่จารุณีสวัสดีค่ะคุณลุงหนวดคนรอขอบคุณมากเลยนะคะพี่ พี่จารุณีพี่จารุณีเจอกันได้ทักทายได้เพิ่มพลังบวกได้รู้จักกัน สนุกสนุกค่ะดีนะคะชอบมากเลยค่ะแต่ก่อนไม่เคย สวัสดีนะคะพี่สุชาดาขามพิทักษ์ค่ะขอบคุณมากเลยนะคะพี่ๆทุกท่าน <laughs> ขอบคุณทุกพลังบวกทุกกำลังใจเลยค่ะพี่ๆน่ารักจังคุณลุงหนวดสวัสดีแบบหล่อๆครับกับพี่อดุสิตครับพี่ดวงก็สวัสดีนะคะคุณช่อทิพย์ค่ะคุณเอกป้าทำสวนปาล์มครับน้องวิษณุการสวัสดีครับพี่ออนพี่อรวรรณค่ะ พี่ศรีลักษณ์พันจันดาสวัสดีทักทายคอนพาอยู่พากินนะคะก็ทักทายสบายดีนะคะกับพี่อรวรรณออนสมควรค่ะคุณยายคอนนะคะก็ทักทายสบายค่ะคุณยายคอนพาอยู่พากินก็สวัสดีนะคะคุณอรวรรณออนสมควรค่ะขอบคุณมากเลยนะคะคุณยายคอนน่ารักจังเลยค่ะพี่ๆน่ารักจังเลยสวยหล่อน่ารักก็ใจดีทุกท่านเลยนะคะ <laughs> ขอบคุณค่ะ พี่ๆความคิดเห็นกันนะคะให้กำลังใจเพิ่มพลังบวกกันอย่างนี้แหละค่ะทุกท่าน <laughs> ก็สวัสดีทักทายค่ะคุณวุฒิชัยนะคะคุณอาคมสวัสดีทักทายทุกท่านรอบห้องด้วยนะคะคุณอาคมเครืออุ่นนะคะก็สวัสดีทักทายทุกท่านรอบห้องเลยนะสวัสดีนะคะพี่เสถียรค่ะ ขอบคุณนะคะพี่เสถียรมาส่งกำลังใจค่ะพี่ติ๊กก็สวัสดีรักๆกอดๆพี่แอนนานะคะพี่เสถียรสวัสดีทุกคนจ้าพี่ ต้นเล็กๆไม่ ต้นเล็กค่ะก็ไม่สูงมากก็เลยหัวไปก็มีประมาณสามต้นค่ะขอบคุณนะคะคุณช่อทิพย์ใจหานตาคมผมดำค่ะสาวซีสเกตนะคะน่ารักมากเลยค่ะเอตาสไตล์สวัสดีนะคะป้านางเอขอบคุณมากเลยนะคะพี่ๆทุกพลังบวกทุกกำลังใจเลยค่ะ ขอบคุณนะคะพี่ๆทุกท่านน่ารักสืบกลางก็สวัสดีครับผมกับพี่จารุณีก็จารุณีค่ะจะพูดผิดแล้วค่ะจารุณี พี่หล่อสืบกลางนะคะก็ถ้าการมองเห็นเนี่ยแหละค่ะตัวจริงเสียงจริง <laughs> เสียงดังฟังชัด พี่จารุณีวันเลยค่ะร่ำรวยนะคะใครที่ทำงานก็ขอให้งานที่อยู่ตรงหน้านะคะผ่านฉลุยค่ะงานทุกอย่างนะคะราบรื่นเลยค่ะ <laughs> ก็สวัสดี คุณลุงหนวดค่ะสวัสดีนะคะพี่นงรักพี่สาวแสนสวยที่น่ารักอีกท่านหนึ่งนะคะคุณยายคอนพาอยู่พากินก็สวัสดีนะซ่าสวัสดีน้องเจอสวัสดีค่ะสวัสดีนะคะทุกทุกท่านเลยค่ะคุณอาคมก็มีกาแฟขนมอร่อยนะคะพี่อุบล พี่หล่อสืบการนะคะพี่สนานสวัสดีค่ะคุณสนานคนหล่อใช่ค่ะคุณอุ่นน่ารักมีความสุขค่ะสวยหล่อน่ารักแล้วก็ใจดีทุกท่านเลยนะคะพี่สุชาดาพี่อรวรรณสวัสดีค่ะพี่อรวรรณนะคะพี่อนุสิทธิ์มาส่งกำลังใจนะคะพี่อรวรรณสวัสดีคุณสุชาดาค่ะพี่ดวนเอตาสไตล์สวัสดีค่ะคุณลุงนวดเอตาสไตล์นะคะยายแซ่พี่แอนนาพี่ติ๊กสวัสดีค่ะคุณติ๊กพี่วุฒิชัยพี่อรวรรณสวัสดีค่ะ พี่ติ๊กเออพี่เอ้ยนะคะ <laughs> ทานอาหารให้อร่อยนะคะพี่รอวันนี้ทานข้าวกับอะไรคะพี่หล่อน่าจะเลิกงานมานะคะวันเลยค่ะร่ำรวยนะคะใครที่ทำงานก็ขอให้งานที่อยู่ตรงหน้านะคะผ่านฉลุยค่ะงานทุกอย่างนะคะราบรื่นเลยค่ะ <laughs> พี่ติ๊กคนสวย <laughs> คุณวุฒิชัยสวัสดีค่ะคุณติ๊กพรชิตาค่ะพรสิตานะคะคุณพี่อรวรรณนะคะออนสมควรค่ะ พี่มอนแสงสว่างสวัสดีทุกคนรอบห้องนะคะขอเหมามัดรวมเลยนะคะสวัสดีคุณสมปองนะคะนะคะ พี่อุดมอัครชาติสวัสดีน้องมันเจอสวัสดีค่ะพี่อุดมอัครชาติค่ะคุณลุงหนวดสวัสดีค่ะคุณลุงหนวดคนหล่อนี่แหละค่ะคนหล่อทักทายกันนะคะ <laughs> กาแฟอร่อยอร่อยยามเช้าค่ะทุกติ๊กพรสิตาค่ะขอบคุณมากเลยนะคะ พี่ติ๊กก็สวัสดีทักทายค่ะทักทายคุณสายชนนะคะพี่สายชนก็สวัสดีคุณวิษณุการค่ะมีฝนตกไหมคะพี่อมร ยังค่ะฝนก็จะตกส่วนมากก็ตอนเย็นค่ะทุกท่านตอนนี้เช้าๆนะคะแดดก็ส่องสว่างจ้าเลยค่ะพี่ คุณลุงหนวดวงสวรรค์นะคะก็ทักทายนะคะทักทายคุณพันนีค่ะบรรเจิดอ่อนสุวรรณนะคะมายืนยันตัวตนค่ะตัวจริงเสียงจริงเป็นไงคะเสียงดังฟังชัดชัดเจนชัดแจ๋วไหมคะพี่ๆขอโทษนะคะวันนี้เปิดบ้านช้านิดหนึ่งนะคะ <laughs> ก็ทุกวันละค่ะก็มาเปิดค่า <laughs> พี่เสถียรสวัสดีค่ะพี่อรวรรณนะคะคุณยายคอนสวัสดีทักทายค่ะป้านางสวัสดีนะจ๊ะนะจ๊ะพี่ เอ ไอ ระบบด้วยนะคะ <laughs> บางครั้งบางอย่างก็อาจจะไม่ไม่ทราบนะคะ <laughs> ค่ะ พี่ นงรักเจริญสุขสวัสดีค่ะพี่นงรักส่งกำลังใจน้องเจิดค่ะขอบคุณไมคอนสวัสดีช่วงสายค่ะขอบคุณมากเลยนะคะพี่ๆน่ารักจังเลยนะคะอ่านไม่ทันก็ขอโทษด้วยนะคะ <laughs> ขอบคุณหนวด <laughs> คุณลุงหนวดสวัสดีลุงกับป้าทำสวนปาล์มค่ะคุณลุงหนวดก็สวัสดี สวัสดีสบายดีมีความสุขนะคะคุณหล่อสืบกลางค่ะคุณยายคอนนะคะก็ทักทายพี่หล่อสืบกลางนะคะพี่หล่อพี่แอนนาก็สวัสดีนะคะพี่หล่อสืบกลางค่ะคุณยายแซ่ก็สวัสดีนะคะพี่หล่อค่ะคุณอาคมยายแซ่สวัสดีมีความสุขนะคะก็ยังอยู่ในใจเจอเสมอนะคะ